10 เรื่อง แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีเรื่อง Aladdin กับตะเกียงวิเศษ มีแอปเปิล3ผล มีอาลีบาบากับ 40 โจร เห็นไหมชื่อคุ้นไหมแล้วชาวประมงกับอสูร อันนี้ไม่เคยได้ยิน แล้วก็ Sinbad ผจญภัย คือแบบแต่ละเรื่องก็คือแบบอันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงในนี้นะคะ พันหนึ่งราตรีทิวาพันหนึ่งทิวานะคะ หรือว่าพันหนึ่งราตรีเนี่ย หรือว่า 1001 Night เนี่ย จะพูดถึง สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ตอนนี้ Dragon City มีอีเวนต์ใหม่นะคะ ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่ เฮ้ย อะไรเนี่ย 1001 Nights คืออะไรใช่ไหมมันคือ 1001 Nights นะคะ หรือว่าแปลไทยก็คือ 1,001 ราตรีหรือว่า 1,001 ทิวา อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรแบบ epic เขาจะมีคำว่า epic ใช่ปะมันเป็นแบบ เรื่องที่แบบดังมากเลยนะ ของแบบสมัยก่อนก็คือเขาเป็นนิยายฝั่งอาหรับราตรีนะคะ ที่แบบเกี่ยวกับ นิทานแล้วก็มีแบบเรื่องราวมากมายแล้วก็สนุกเดี๋ยวทรายจะไปเล่ารายละเอียดให้ฟังเนาะก่อนหน้าที่เราจะไปพูดกันนะคะ ถึงเรื่องเล่าที่ทรายตื่นเต้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล่านิทานที่สนุกมากแต่ละอัน แล้วก็หลายๆคนรู้จักเนี่ยเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะแบบตื่นเต้นพูดพันกันแล้วโอเคอีเวนต์นี้นะคะมาวันที่4ถึง14นะคะอีเวนต์ที่แล้วอ่ะเพิ่งจบไปเมื่อวานเนาะแต่ว่าทรายก็เพิ่งมาอัดแหละแล้วก็ได้มาเจอว่าอุ๊ยอะไรเนี่ยมันเป็นแบบ ชื่อคุ้นๆนะอะไรเงี้ยก็คือจริงๆเรื่องนี้นะคะเคยมีทำหนังไปแล้วเมื่อสมัยก่อนทรายดูสมัยเด็กๆอ่ะรีบกลับมาแบบจากโรงเรียนต้องมาดูเรื่องนี้ชื่อพันหนึ่งราตรีใช่แล้วก็แบบสนุกมากมันเป็นนิทานอาหรับค่ะที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆมันมีทั้งหมด ไม่รู้แต่คือเท่าที่ไปหาอ่านมาเนี่ยมันมีทั้งหมด10เรื่องแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีเรื่อง Aladdin กับตะเกียงวิเศษมีแอปเปิล3ผลมีอาลีบาบากับ40โจรเห็นไหมชื่อคุ้นไหมแล้วชาวประมงกับอสูรอันนี้ไม่เคยได้ยินแล้วก็ Sinbad ผจญภัยคือแบบแต่ละเรื่องก็คือแบบอันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงในนี้นะคะ พันหนึ่งราตรีทิวาพันหนึ่งทิวานะคะหรือว่าพันหนึ่งราตรีเนี่ยหรือว่า 1001 Night เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของกษัตริย์ อยู่เมืองเมืองนึงเนี่ยแหละอันนี้ขอเล่าคร่าวๆเนาะแล้วก็มีแบบเหมือนมีคนรักแต่ว่าคนรักนอกใจก็เลยหลังจากนั้นก็เลยแบบว่าไม่เชื่อใจในความรักแล้วก็ต้องให้แบบผู้หญิงเนี่ยเข้ามาแบบมาทุกคืนเลยแล้วก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นต้องประหารนะคะคราวนี้ก็เลยมีนางเอกเนี่ยแหละก็คือเป็นเจ้าหญิงทนไม่ไหวแล้วก็เลยแบบต้องถวายตัวเข้ามาแล้วก็ขอเล่านิทานแบบขอเอาน้องสาวเข้ามาแล้วก็แบบขอเล่านิทานให้น้องฟังแล้วกันแล้วพระราชาเนี่ยก็คือฟังไปด้วยแล้วก็รู้สึกแบบ สนุกแล้วคือเจ้าหญิงเนี่ยก็คือแบบ ก็เล่าให้มันเป็นเหมือนแบบ เป็นเรื่องที่แบบจะต้องเล่าต่อไปในวันถัดไปอ่ะเพราะฉะนั้นคือ เจ้าหญิงหรือนางเอกเนี่ยก็จะไม่ได้แบบโดนประหารในวันรุ่งขึ้น อันนี้ก็คือเป็นนิยายที่ดังมากนะคะ ในยุคทองของอิสลามเนาะเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ได้แปลให้รู้จักกันทั่วโลกจริงๆมีหนังสือนะ เราเห็นอยู่ แต่ยังไม่ได้เคยอ่าน แล้วก็เคยดูแค่หนังแบบละครตอนเย็นตอนเด็กๆอะไรเงี้ยที่แบบกลับมาจากโรงเรียนต้องมาดูอะไรเงี้ย อันนี้ก็หนึ่งในเรื่องที่ ก็5เรื่องที่เล่าให้ฟังเนี่ย ที่เจ้าหญิงคนนี้เล่าให้ฟังก็จะมี1เรื่องตะเกียงวิเศษ ก็คือเหมือนเล่าแล้วก็เล่าไม่จบก็ต้องแบบรอวันต่อไปนะว่าจะจบยังไงอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องจะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้มีนิทานอยู่ในเรื่องนี้ซ้อนไปอีกเหมือน Inception เข้าไปอีกนะคะ แล้วก็คือต่อไปก็เล่าเรื่อง Apple คือต่อไปก็เล่าเรื่องอาลีบาบา แล้วก็สุดท้ายก็เล่าเรื่องอะไรเนี่ยชาวประมงกับจอมอสูรแล้วก็การผจญภัยของซินแบดซึ่งชื่อมันจะคุ้นใช่ไหมซินแบด Aladdin ใช่ไหมอาลีบาบาอะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวไปหาอ่านกันเนาะว่าแต่ละเรื่องเป็นไงแต่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับ Aladdin มากที่สุดเพราะว่ามีแอนิเมชันพวกดิสนีย์อะไรเอามาทำอะไรเงี้ยอันนี้สนุกมากจริงแบบแต่ละเรื่องนี่คือน่าสนใจแล้วก็แบบอ้าวต้องรู้ว่าอยู่ในเรื่องนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ จะเป็น อีเวนท์ที่รวมตัวละครและการถือว่าเนี่ยที่เล่ามาทั้งหมดนะคะรวมตัวละครที่อยู่ในทั้งหมด4ตัวนะคะนี้น่าจะเป็น Aladdin กับตะเกียงวิเศษอันนี้ซินแบดผจญภัยแน่ๆเพราะมีดาบนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นอาลีบาบากับ10โจร40โจรอะไรนั่นเนาะส่วนอันเนี้ย ไม่รู้แฮะอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูชื่อมังกรกันละกันนะคะอีเวนท์ทั้งหมดนี้นะคะก็มายาวๆเลยประมาณ10วันนะคะแล้วก็มี ไอเทมให้เก็บสะสมอีกแล้วก็คือเป็นตัวเหมือนแผ่นใบลานเนี่ยแผ่นอะไรโบราณเนี่ยก็จะทำให้เราได้พวก orb นะคะแล้วก็ได้ตัวมังกรตัวนี้ด้วยเนี่ยที่เป็นรูปอย่างนี้นะคะแล้วก็มีพวก Joker Orb LH แล้วก็มีไททันให้ด้วยนะคะอันนี้ก็โอ้ของรางวัลเก็บเหมือนเดิมก็คือเก็บสะสมแล้วก็เดี๋ยวเอามาแลกตรงแท่นนี้นะคะมันจะมีที่แลกอยู่ว่า1,001 Nights ก็จะมีให้แลกว่ามีอะไรเก็บได้5อันนะคะสำหรับแผ่นนี้เรียกว่า Lost Page แผ่นที่หายไปหรือว่า หน้านิทานที่หายไปหรือเปล่าในแบบ นิทานที่อยู่ใน 1,001 ราตรีไนท์นะถ้า story ของเกมก็คงให้ตามหาแผ่นเนี้ยเพราะว่ามันหายไปทำให้แบบหนังสือไม่ครบเล่มนิทานไม่ครบเรื่องหรือเปล่าน่าจะประมาณนี้คอนเซปต์ดีมากเลยนะก็เลยแบบรู้สึกตื่นเต้นอันนี้ไม่ได้แบบตื่นเต้นที่อีเวนต์นะแบบหมายถึงว่าตัวแบบพวกของเก็บนะแต่ว่าตื่นเต้นที่เรื่องราวของคนที่ทำเกมเขาก็สรรหามาแบบทำให้เราได้แบบเปิดอะคือเอาจริงๆคือพอทรายแบบรู้ว่าเอ้ยมันมีเรื่องนี้ก็จะไปหาต่อไงมันก็เลยสนุกที่ว่าเหมือนเราเรียนรู้ไปพร้อมกับเกมอะลองไปหา story ต่อนะคะว่าเกมทำไมถึงทำอีเวนต์เนี้ยมันจะสนุกมาก แลกได้5อัน เมื่อไหร่ก็คือไม่ใช่แลกได้5อัน ถ้าเก็บครบ5อันนะคะสำหรับ Lost Page ก็จะได้กล่องนี้กล่องนี้คือ Chapter Chest ก็คือเหมือนแบบ แผ่น <laughs> มันคือบทอะ Chapter มันคือบทก็แบบ กล่องสมบัติที่เป็นบท1บทก็คือเหมือนแบบ5แผ่นของแผ่นเนี้ยก็น่าจะรวมเป็น1บทใช่ประมาณนี้เหมือนแบบอารมณ์แบบจำลองหนังสือก็จะการันตีนะคะได้โจ๊กเกอร์ตัว E แล้วก็มีอาหารที่อยู่ในช่วง 7,500 ถึง 25,000 แล้วก็เพชร5ถึง100 เม็ดค่ะ เก็บได้ 35 อันอันนี้คือกระโดดเลยจะได้ half book chest ก็คือได้หนังสือครึ่งเล่ม กล่องไม่เหมือนกันด้วยเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีคนละสี มีสัญลักษณ์ต่างกัน ก็คือเก็บได้เยอะขึ้น หนังสือก็ใกล้จะครบเล่มแล้วนะคะสำหรับ นิทานปรัมปราเล่มนี้เกือบจะครบละ แล้วก็เต็มเต็มเต็มเล่มก็คือเก็บสะสมส่วนที่หายไปเนี่ยทำให้นิทานเนี้ยกลับมานะคะ เรื่องเล่ากลับมาก็จะทำให้เราได้ของรางวัลที่เยอะขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดู 35 เม็ดก่อน อ่ะ35 แผ่น ได้การันตี Joker Orb L นะคะ 50 แล้วก็มี Joker Orb ไม่ใช่ Orb ของไททันเยอะแยะมากมาย ทุกตัวเลย เป็น 120 ให้เลยนะคะ ทุกตัวสำหรับใครที่มีไททันแล้วก็เอาไปเพิ่มดาวได้อีก 1 ดวงเลยนะ แต่ถ้าไม่มีก็อัญเชิญกันมาค่ะ เพราะว่ามันใช้อัญเชิญแค่ 100 แต่ถ้าเอาไปเพิ่มดาวเนี่ย มันทั้งหมดมัน 120ไง มันก็จะได้ 1 ดาวพอดีอ่ะเดี๋ยวกดกระติกกี้ มีทุกไททันเลย ใช่ไหม ทำไมไม่มี Wind อ่ะอ๋อขาด Wind Titan นะคะ Wind Titan ไซมีคลิปไปแล้ว แต่ว่าในนี้เหมือนจะไม่มี ก็น่าจะไม่ถูกแล้วมั้งเนี่ยทำไมไม่มี Wind อ่ะ เหมือนจะมีทุกธาตุนะ แต่ยกเว้น Wind โอเค ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อ นิทานเล่มนี้เต็มเล่มก็จะได้กล่องสีนี้นะ กล่องรูปพระอาทิตย์นะคะ จะมีการันตีรางวัลนะคะ แบบ เยอะ แล้วก็อันนี้ต้องเป็น 65 ชิ้นนะ นี่นี่ ก็คือจะได้ Heroic Joker Orb นะคะ 50 Legendary Joker Orb หรือว่า L Joker Orb เนี่ย 100 แบบเยอะมากเลยนะ Joker Orb H เนี่ยหายาก แล้วถ้าแบบได้เนี่ยก็คือรออีเวนต์พวก Empower ไม่อั้น Summon ไม่อั้นเนี่ยก็คืออัญเชิญแล้วก็เพิ่มดาวน้อง H ได้เลย เรียกว่าคุ้มมากนะคะ เราก็จะได้ 2 รางวัลจาก list ข้างล่างนะคะ แบบแต่ละ list ก็คือแจกแบบ 640 320 แล้วก็ 120 นะคะ แล้วก็จะมีพวกมังกรที่เป็นไททันด้วยของตะกี้นะคะ แต่ว่าแจกเยอะขึ้นสำหรับอันนี้ชื่อ น่าจะเป็น โอ้ รู้แล้วรู้แล้วชื่ออะไร ขออ่านชื่อก่อน Scheherazade นะคะ อันนี้เป็น อ๋อเป็นนางเอกของเรื่อง 1001 ราตรีทุกคนก็คือเจ้าหญิงคนนี้แหละที่เข้าไปเล่านิทานนะคะ ให้ตัวกษัตริย์ที่ชื่อว่าซายาอ่ะบอกชื่อกันหน่อยแล้วกัน ก็คือทำให้แบบรอดมาได้จากความฉลาดสุดท้ายแล้วลงเอยกันนะคะ แล้วก็ได้เป็นมเหสี แล้วก็ครองเมืองอย่างมีความสุข happy ending ไหมเขา บอกว่างี้นะ <laughs> อันนี้จากที่อ่านเรื่องย่อนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปหาหนังสืออ่านแล้วเพราะเคยเห็นที่ shelf ใน ร้านหนังสืออยู่ แต่ก็แบบ ไม่ได้แบบอ่านแบบยังไงนะ อ่านแบบรายละเอียดแบบนี้มาดูพวกเนี้ย เราก็รู้สึกว่าเออ น่าสนใจแล้ว เดี๋ยวจะไปหาอ่านแล้วนะ Scheherazade ค่ะ โอเคดราก้อนนะคะ Rarity L Element 4 ธาตุนะคะ PL Light Legendary นะคะ แล้วก็ Legend Legend แล้วก็ Flame อันนี้ก็คือจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบก็คือเป็นมังกรแบบ เป็นแบบเจ้าหญิงอะเนาะ แล้วก็เป็น mythic ด้วยนะ สังเกตตรงหน้าอก แล้วก็มีแบบแผ่นโปรย อันนี้ก็คือเป็นผู้เล่านิทานนะคะทำให้เกิดเรื่องราวธีม 1001 ราตรีขึ้นมา อุ้ยตื่นเต้นจังเลย เนี่ยเสียงก็คือดูตื่นเต้นไปแล้วนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็จะแบบแจกพวกไททันนะคะ แล้วก็มี orb ที่ เก็บแบบลดหลั่นกันไป ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้อะไรแหละ แต่ถ้าเก็บได้ก็คือคุ้มมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นอีเวนต์เก่าก็ยังไม่หมดนะคะ ส่วนพวก parrot อะไรก็ยังเก็บได้เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็เหลืออีก9วัน ก็เป็นอีเวนต์คู่ขนานนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูแผ่นนี้กันต่อ โอ้ยเดี๋ยว แผ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด4อีเวนต์ถูกปะเราพูดถึงของที่จะได้ตะกี้ไปแล้วนะคะ ก็คือไปกดดูที่ของรับรางวัลเนาะ จะมีอีเวนท์ที่มาช่วงนี้นะคะ ที่ชนกันก็คือจะมี Puzzle Puzzle ก็จะได้ Scheherazade อ่ะโอเค ตัวนี้นะคะที่เป็น Puzzle เนี่ยแหละจะเอาไว้ชิงรางวัล มีอีกเกาะหนึ่งแล้ว แล้วก็ต่อไปจะเป็นอีเวนต์อ๋ออีเวนท์ที่มาคู่กันนะคะ แต่ว่าจบช้ากว่าก็คือจะเป็นอีเวนต์น่าจะเป็น ชื่ออะไรนะอาลีบาบากับ40โจรเพราะอันนี้ซินแบดไม่รู้อันไหนซินแบดอันไหน แต่ซินแบดอาจจะมีดาบไงก็เลยคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นซินแบดดราก้อนนะคะ ส่วนนี้น่าจะเป็น Aladdin หรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้มังกรชื่ออะไรนะ อันนี้เดาไว้ก่อน ส่วนอันนี้น่าจะอาลีบาบา โอเค อันนี้ก็จะเป็นแมสนะคะ เดินที่เป็นแบบเหมือนเขาวงกตนะคะ หรือว่าชมพูทวีปตามที่สายเรียกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกแผ่นหนึ่งนะคะสำหรับ Lost Page นะคะ หรือว่าตัวแผ่นใบลานตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะต้องสะสมเพื่อให้หนังสือครบเล่มนะธีมมันมาอย่างนี้นะคะ ซอสที่ได้เขาก็จะบอกเลยว่าซอสได้จากไหนบ้าง ได้จาก3อีเวนต์น่ะเขาบอกว่าอย่างนี้อ่ะแปลว่า4อีเวนต์เนี่ยไม่ใช่ว่าได้ตัวนี้ทั้งหมดนะ นี่อ่ะเดี๋ยวดูนะ ก็คือจะไม่มี runner โอ้มี runner แต่ไม่มีอะไรนะ ไม่มีกรง ไม่มี mask ไม่มี mask mask จะมาวันที่ 11ถึง14 ค่ะ แล้วก็ runner เป็น9ถึง13 เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูวันที่กันตามนี้แล้วกันเนาะ โอเค ถ้าเป็นแผ่นตัวนี้นะคะ Lost Page หาได้จาก3อีเวนต์เท่านั้น ยกเว้น Mask ที่เป็นเหรียญสีเขียวนะ ก็จะมี Grid Coin นะคะ Puzzle Coin แล้วก็ Runner หรือว่า Flight Stamp ได้จาก3อีเวนต์นี้เท่านั้น แต่ในส่วนที่ โอ้ยผิด ลืมดูข้างขวา โอเค ได้ทั้งหมดเลย4อีเวนต์ มีอันนี้ด้วย มี mask นะคะ คือไม่เห็นไง มีปัดมาข้างขวาอีกอันหนึ่งโอเค โทษทีค่ะ พูดผิด มาจากทุกอีเวนต์เลย โอเค 4 อันเนาะ แล้วก็มีแมสแล้วก็มีจากการ สู้ quest อันนี้ก็จะเป็น quest อาจจะชั่วคราว แล้วก็มีให้ดู Dragon TV ด้วย ดูดีนะ แผ่นนี้ก็คือบอกหมดแล้วว่าเราจะเก็บได้ที่ไหนบ้าง จะได้แบบไม่สงสัยกันแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ก็คือไม่รู้จะเก็บจากที่ไหนใช่ปะไม่ค่อยมีสรุปอะไรแบบนี้เนาะหน้าตาของธีมครั้งนี้นะคะ ซูมไม่ได้ ธีมครั้งนี้ก็จะมาแบบ อาหรับไหมอาหรับก็แบบเป็นอารยธรรมของฝั่งตะวันออกกลางอะเนาะคือแบบสัญลักษณ์หรือว่ารูปแบบทรงปราสาทสิ่งก่อสร้างก็จะเป็นแบบตุ้มๆอย่างนี้เนาะออกแนวแบบ อาหรับอาหรับอิสลามอะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบช่วงนั้นเป็นยุคทองมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราแบบรู้สึกโอเค อย่างเช่นแบบ Aladdin ใช่ไหมอย่างที่แบบว่าเราจะเห็นพวกเอาไปทำหนังทำอะไรเงี้ยก็จะเป็นธีมแบบนั้นนะคะพอทรงปราสาทอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีรางวัล มันไม่ขึ้นแล้วอะว่ามี รางวัลขึ้นมาเป็นสายฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเก็บได้หลายตัวมากก็จะมี Scheherazade นะคะ อันนี้ แล้วก็มี Golden Hand อันนี้ก็ไม่รู้ เหมือนแบบน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เกี่ยวกับพระราชาที่ทองคำเหรอหรือไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรเนี่ย Nine Gods เหมือนจะมีพวก Gods of Egypt มาด้วยบางตัวนะคะ แบบมาปนๆนิดนึง แล้วก็มีLost Page Chase นะคะ ให้ได้แบบตัว Lost Page สะสมนะคะ Random ยังไงก็คือได้ มันจะเป็นสัญลักษณ์กล่องที่เป็นรูปหนังสือ มันไม่ใช่กล่องนะคะ มันจะเป็นหนังสือแบบนี้ คือปกติเราเป็นกล่องแล้วเปิดมาใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเก็บรูปร่างหน้าตาเป็นหนังสือเต็มเล่มอย่างเงี้ย พอกดสุ่มมาก็จะได้ตัวนี้ออกมานะคะ ประมาณนี้ โอเค หมดแล้ว มาที่นี้ อันนี้ก็จะมีมังกรท้ายสายสุดก็น่าจะเป็นตัวไม่มีขนาดนั้นหรอ ก็คือจะมี H ให้เลยนะ ที่แรกมันจะมีตัวแบบพระเอกหรือว่านางเอกสุดอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือมี H มีพวกกล่องไททันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จะเป็นธีมตะเกียงวิเศษค่ะ นี้ก็มาใน Aladdin เลย เรียกว่า1,001 Nights Grid นะคะ ก็จะแบบธีมอาหรับแล้วก็เนี่ยตะเกียงวิเศษ อุ้ยมีมังกรอะไร อันนี้คือ โอ้ อันนี้ก็คืออาลีบาบาดราก้อนจริงๆด้วยนะคะ ที่ทรายบอกว่ามันมีภาคพวกหัวแต่ไม่มีดาบใช่ปะถ้าดาบจะเป็นซินแบดใช่ปะแปลว่าอาลีบาบาเก็บได้จากที่นี่นะคะ แล้วก็อันนี้คือชื่อมังกรอาลีบาบาไม่มีดาบ อีกอันนึงเดี๋ยวไว้รอ flight stamp ก็คือจะเป็นซินแบดที่มีดาบสีทองนะคะ อันนี้ Rarity L ค่ะ Element 4 ธาตุมี Legend มีอะไรเนี่ย อ๋อ Terra Flame แล้วก็ Electric นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน 4 ตัวหลักของอีเวนต์นี้ค่ะ ก็อยู่ประมาณตรงนี้เลยอะไม่ไกลไม่ไกล เพราะว่าถ้าไกลตอนนั้นก็คือจะเดินกันไม่ถึง ก็คือช่วงเนี้ยเคยมีมังกรแล้วเดินไม่ถึง เขาก็เลยอาจจะลดระยะเวลาให้เราอยู่ประมาณนี้นะคะ เราก็เดิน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 มาเนี่ยแหละ ก็เดินตามเส้นมา เพราะยังไงมันก็บังคับ แต่ว่าลองคำนวณดีๆว่าเดินทางไหนมันอ้อมมากกว่ากันนะเนาะ แบบบางทีมันเดินแค่แบบนิดนึงก็ถึงมากกว่าอีกทางหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย ลองนับช่องเอานะคะ อันนี้ชื่อ Conjurer Dragon เหมือนแบบ Conjuring ป่ะ แบบผีอะไรเงี้ย Rarity L Element 3 ค่ะ Pure Terra Night เอ้ย Dark นี่ก็จะ Night อย่างเดียวเลย จะมีนี้เห็นปะอันนี้ก็คือกล่องนะคะ ชื่อ Lost Page Chase นะ เป็นกล่องที่เก็บชิ้นส่วนของ Lost Page นะคะ หรือว่าหนึ่งหน้าหนังสือนั่นเอง Lamp Genie อุ้ยอันนี้คือมังกรตะเกียง Genie เหรอ โอ้ อันนี้ Genie Genie จ้า Rarity E นะคะ แบบนึกว่าจะมาอย่างยิ่งใหญ่ Element 3 ธาตุ มีฝั่งนู้นเป็น Magic นะคะ ฝั่ง Ancient World แล้วก็มี Electric แล้วก็มี Light มาธีมนี้กันหมดเลยเว้ยอันนี้อะไรเนี่ย Retire Dragon มังกร Rarity E นะคะ Element น่าสนใจอยู่ มี Light มี War แล้วก็มี Pure เฮ้ย อันนี้ดูธาตุดีเลยอะแล้วก็เก็บไม่ยากด้วย ลองเก็บดูนะคะ อันนี้ Thief Sheep Thief Shape เต็บเชฟไม่รู้ เอ๊ะ มัน Thief Sheep เต็บเชฟอะนั่นแหละ Rarity นะคะ Very Rare Element Dark War แล้วก็ Terra ก็คือเป็นมังกรมหาโจร พวกโจรอะก็คือจะเป็นตัวนี้ Thief Thief Shape Thief Sheep ใช่ใช่ Thief Sheep Thief ก็คือหัวขโมยนะคะ ก็คือมหาโจร พวกโจร 40 โจรที่อยู่ในเรื่องซินแบดก็คืออยู่ที่นี่นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องซินแบดแล้วก็แอบมีจินนี่จะด้วยนะคะอันนี้ มีตะเกียงบวกซินแบด ซินแบดก็คือจะมีพวกอะไรนะ ขอหา ก็คือเปิดประตูวิเศษเราต้องใช้ password เปิดอะจะต้องมีรหัสโค้ดขึ้นมาเซซามีจงเปิดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คุณไหมอันนี้ก็ยิงมาจากที่อ่านมานะคะ โอเค จบแล้วสำหรับอีเวนท์ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ให้ดูปราสาทยอดดอยสวยงาม อันนี้ก็น่าจะมีมังกรประมาณนี้เองนะทรายไม่เห็นมีมังกรอะไรนอกเหนือจากที่กดไปนะ กำลังคิดว่ามีอะไร พวกนี้ก็เฉยๆไง Burning Sand ก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับพวกอาหรับทะเลทรายแหละ ก็อาจจะมีบ้างนะที่จะต้องมีแบบแม่น้ำไนล์มา เพราะว่าแม่น้ำไนล์ก็อยู่ในทะเลทรายใช่ปะมันก็จะต้องมีดึง character ของมังกรบางตัวมาใช้ร่วมกันนะคะ บางอีเวนต์เราจะเจอมังกรที่เคยอยู่ในอีเวนต์นี้มาอีเวนต์นี้อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นธีมเดียวกันเขาก็จะเอามา นี่สลาแมนเดอร์สลาแมนเดอร์ก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลทราย แล้วก็สามารถปรับตัวได้ใช่ไหม เขาก็ดึงออกมา คือแบบโอเคเลยนะ การระบบการเลือกมังกรของเขาว่าเขาไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับ Dragon City โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ จากกันไปด้วยรูปปราสาทสวยๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมไปเก็บกันนะสำหรับ Lost Page ที่หายไปนะคะ เพื่อทำให้ 1,001 ทิวา 1,001เอ้ยไม่ใช่ 1,001 ถ้าเรียก 1,001 มันจะดูแบบไม่ smooth ใช่ปะ1,001 ทิวา1,001 ราตรีนะคะ สมบูรณ์แบบแล้วก็ครบเล่มเพื่อที่จะแบบได้มังกรแล้วก็ทำให้พรของทุกคนเป็นจริงอะไรประมาณนี้หุยดูดีอะปิดท้ายสวยงามมากวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ